ครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ทุกท่านชาว YouTube ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาต่อนะครับจาก EP แรกนะครับ วันนี้ยังพูดถึงในส่วนมีด สาริกานะครับ ปี 2560 นะครับ หรือมีดมหาเสน่ห์ปี 2560 นะครับ ที่ผมพูดไว้ว่ามีดนะครับลายตอกนะครับ ซึ่ง ในปี 60 เนี่ยจะมีลายหลักๆนะครับ เมื่อวานที่ผมให้ดูไปนั้นจะเป็นการตอกลายใช้คำว่าลอพอนะครับ พัดก็คือหลวงพ่อพัดนะครับ แต่ก็ยังมีมีดนะครับ ที่ ตอกลาย เป็นลอปอ นะครับ โดยลอปอนี่ก็คือเป็นหลวงปู่พัด ซึ่งมีการตอกเพียงประมาณ 96 เล่มแค่นั้นเองครับทำพิเศษนะครับ แล้วก็เป็นลายตอกที่ค่อนข้างหาได้ยากมากนะครับ เดี๋ยวลองมาชมกันนะครับ เนื่องจากว่ามีดสาริกานะครับ ผมจะพูดถึงมีดสาริกาปี 60 เนื่องจากว่าจะพูดให้หมดในส่วนของมีดสาริกาปี 60 เลยนะครับ มีดปี 60 เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ถ้าจะพูดถึงเนี่ยก็ถือว่าเป็นมีด นะครับเรียกจริงๆว่ามีด 8 รอบเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่เป็นรุ่น 8 รอบนะครับ เป็นมีดวัด นะครับ 8 รอบก็ว่าได้ เนื่องจากว่าปี 2560 หลวงพ่อมี อายุนะครับ 96 ปี นะครับ หรืออายุวัฒนมงคล 96 ปี ครบ 8 รอบพอดีนะครับ ผมจึงให้มีดวัดนะครับ หรือเรียกอย่างว่ามีด ปีนะครับ หรือมีดวาระปกตินะครับ ที่คนนิยมเรียกกัน นะครับ มาดูกันนะครับสำหรับลายเมื่อวานที่ให้ดูไปจะเป็นรอจุดพอจุดนะครับ แต่เล่มนี้นะครับเป็นรอจุดปอจุด ซึ่งมีเอกลักษณ์นะครับ เฉพาะตัวเป็นลายมือของช่างต้นนะครับ ซึ่งมีความสวยงาม แล้วก็หาได้ยากมากมีเพียง 96 เล่มนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ ที่มีอยากแบ่งบูชาหรืออยากบูชาสามารถติดต่อนะครับ ผมได้เลยนะครับ มีดชุดนี้ต่อโค้ดเดียวกันนะครับ เป็นพัด ลายเซ็นนะครับ ซึ่งเป็นโค้ดที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ มีความสวยงามนะ ผมว่าพัดตัวนี้นะครับ ที่เป็นโค้ดนี่ สวยดีนะครับ ส่วนลายตอกนี่ฮะเป็นลอปอพัดนะครับ ซึ่งมีความเข้มขลัง นะครับ แล้วก็ค่อนข้างหาได้ยากมากนะครับ มีดปี 2560 ที่เป็นมีดสาริกา มีการตอกน้อยนะครับ ฝั่งหนึ่งนะครับ ตอกเหมือนกันครับ เป็นมะอะอุ นะครับ มีเกล็ดปลาล่องเลือดสวยงามนะครับ ความโดดเด่นของมีดสาริกาอันหนึ่งนี่ครับ คือห่วงตรงนี้ครับ ถ้าเห็นอย่างนี้คือ นะครับ บอกไว้ก่อนเลยว่าคือเป็นมีดสาริกานะครับ แล้วก็มีแหนบนะครับ แบบนี้ นะครับ แหนบเอาไว้ติดกระเป๋าเสื้อนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ มีการนำไป นะครับเลี่ยมนะครับ บางท่านก็ นะครับเลี่ยมใช้โดยที่เลี่ยมแบบนี้ก็ได้นะครับ บางท่านก็เลี่ยมแบบนะครับ ใช้แต่ มีดอย่างเดียวเลยแบบนี้ครับ ก็มีความสวยงามเข้มขลังนะครับ ส่วนเล่มนี้นะครับเป็นอีกลายหนึ่งที่ผมเห็นนะครับ นอกจากตอกลอพอพัดแล้ว และอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะตอกมะอะอุ ซึ่งเล่มนี้ก็พิเศษเช่นเดียวกันนะครับ ช่างตอกลายพิเศษมานะครับ ตอก 96 ปีนะครับ ซึ่งเป็นอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อ นะครับ ตอก 96 มีแบบนี้มีเพียง 96 เล่มนะครับ วัตถุมงคลปี 2560 นะครับ ส่วนใหญ่จะทำ นะครับ ตามจำนวนอายุหลวงพ่อท่านนะครับ ก็คือ 96 ปี ซึ่งมีแค่ 96 ชิ้นหลายรายการโอ้มีน้อยมากนะครับ ก็เลยเป็นที่ต้องการเสาะแสวงหาของ นะครับ ลูกศิษย์ลูกหานะครับ เป็นลายตอกสวยงามนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ผมได้มา คือเลี่ยมมาแล้วนะครับ ก็ ถือว่าสวยดีเหมือนกันนะครับ โดยที่ปอกก็ยังมีนะครับ ฝักมีดนะครับ ก็เก็บไว้นะครับ แต่ว่าเราต้องการโชว์ในส่วนของพุทธศิลป์ ผมมองว่าในส่วนของมีดหมอเนี่ย นอกจากนะครับ ศิลปะการตอกลายแล้วนะครับ ก็ ผมว่า เป็นงานพุทธศิลป์นะครับ ก็คือเป็นศิลปะนะครับ ในการตอกลาย แล้วก็ยังมีความพิเศษในเรื่องของลายต่างๆ ที่ หาชมได้ยากนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นตอก 96 ปีนะครับ ที่ว่าสวยงามนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยฮะเทียบกันก็จะเป็นมะอะอุ แบบนี้นะครับ ก็มีการตอกโค้ดครับ ตอกโค้ดเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นพัดลายเซ็น นะครับ มีความสวยงาม ส่วนโค้ดเนี่ยนะครับ บางเล่มก็ตอกชัดบ้างไม่ชัดบ้าง ซึ่งอยู่กับน้ำหนักมือในการตอกของแต่ละท่าน จังหวะในการตอกนะครับ แต่ว่าถ้าเราพิจารณาจาก ลายตอกนะครับ ลายต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ เหล่านี้นะครับ เราก็สามารถบอกได้ว่ามีดนั้นมีความ สวยงามนะครับ แล้วก็เป็นมีดที่ มีความชัดเจนนะครับ เนื่องจากว่าที่ผมต้องบอกแบบนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าก่อนที่จะมาตอกนะครับโค้ดเนี่ย ในส่วนของปี 59 ลงไปตั้งแต่ปี 59 ลงไปเนี่ย จะยังไม่มีการต่อโค้ดนะครับ ซึ่งมีดนะครับเหล่านี้ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับกำลังเป็นที่ นะครับ เสาะแสวงหาเหมือนกัน เนื่องจากว่า มีดเก่าๆนะครับ เริ่มกลับมาเขาเรียกว่ามีความนิยมนะครับ เนื่องจากว่ามีคุณค่าในส่วนของพุทธศิลป์แล้วก็ฝีมือช่างตอกเก่าๆนะครับ ที่ตอกส่ง นะครับ ให้หลวงพ่อนะครับ เพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาได้บูชากันก็มีนะครับ นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นมีดปี 2560 อีก 2 ลายนะครับ ที่ หายากแล้วนะครับ ก็เท่าที่ผมรวบรวมมาปัจจุบันนี้ก็มีประมาณ 3 ลายนะครับที่ต่อกันก็คือ ล.พ.พัด ล.ป.พัดแล้วก็อีกด้านหนึ่งจากมะอาอุเป็น 96 ปีนะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปถัดๆไปนะครับ ช่วงแรกๆก็อาจจะประหม่าบ้างนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกเลยที่ทำก็อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้าง ก็จะปรับปรุงเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ